ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด พอดแคสต์เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับถนนเส้นนี้ ไม่มีใครกล้าขับผ่านหลังเที่ยงคืน เพราะเคยมีอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอธิบายได้ เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า สิบล้อสายสุดท้าย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับมด สาวออฟฟิศที่ต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดกลางดึก เธอเรียกรถโดยสาร พอขึ้นรถแล้ว เธอเผลอหลับบนรถ จนมาตื่นตอนรถจอดให้ลงที่ทางแยกแห่งหนึ่ง ตรงนั้นเงียบ ไร้บ้านคน ไม่มีแสงไฟ มีเพียงเสาไฟ กระพริบ กระพริบ เธอกดมือถือเพื่อเรียกรถกลับ แต่สัญญาณขาดขาดหายหาย จู่ๆ ก็มีเสียงเครื่องยนต์ใหญ่ดังขึ้นจากระยะไกล ไฟหน้าสีเหลืองส้มค่อยๆสาดมาใกล้เรื่อยๆ รถสิบล้อคันหนึ่งแล่นช้าๆมาจอดตรงหน้าเธอ ไม่มีป้ายทะเบียน ไม่มีชื่อบริษัท คนขับใส่หมวกแก๊ปก้มหน้าอยู่ ไม่พูดอะไร แค่ยกนิ้วชี้เรียกเธอให้มาขึ้นรถ มดลังเล แต่ด้วยความกลัว เธอก็ปีนขึ้นไปนั่งด้านข้าง รถเคลื่อนไปช้าๆ เงียบๆ ไม่มีเสียงวิทยุ ไม่มีไฟในรถ แม้แต่เสียงลมหายใจของคนขับ ก็ไม่มี เมื่อมองไปที่กระจกหน้ารถ เธอก็สังเกตเห็นบางอย่าง ไม่มีเงาของเธอสะท้อนอยู่เลย เธอรีบหันไปมองคนขับ และพบว่าเขาไม่มีใบหน้า ทันใดนั้นรถหยุดกระทันหัน เธอรีบเปิดประตูกระโดดลงข้างทาง เธอวิ่งไปจนหมดแรง และเธอได้หันกลับไปดู รถสิบล้อคันนั้นหายไปแล้ว ไม่มีรอยล้อ ไม่มีไฟ ไม่มีเสียง ต่อมาเธอได้รู้ว่า จุดที่รถคันนั้นมารับเธอ เป็นที่เดียวกับที่เคยมีรถสิบล้อชนคนตายทั้งคู่ และว่ากันว่า ทุกคืนที่มีหมอกลงจัดๆ รถคันนั้นยังออกวิ่งเพื่อรับผู้โดยสารรายต่อไป ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าออกเดินทางในเวลากลางคืน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ